สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยข้อสาวน้อยเวทมนต์ Stella ในการแข่งขัน ICPC Pre-Contest ที่ผ่านมานะครับ สำหรับเทคนิคสำหรับการแก้โจทย์ข้อนี้ก็คือการใช้ priority queue นะครับ ซึ่ง implement ด้วย binary heap priority queue นะครับก็จะเป็น data structure ที่สามารถดึงค่าที่มากที่สุดได้เร็วๆนะครับ ซึ่ง operation หลักๆ ก็จะมีการ push ซึ่งก็คือการ push ค่าลงไปใน priority queue นะครับ และ operation หลักๆ อีกอย่างก็คือการ pop นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ pop ค่าที่มากที่สุดออกจาก priority queue นะครับ สำหรับรายละเอียดที่ลึกไปกว่านี้ผมจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ สำหรับวิธีการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือการใช้ priority queue สอง ตัวนะครับ โดยตัวแรกจะเก็บว่า Stella มี Mana Stone ก้อนอะไรบ้างนะครับ และตัวที่ สอง ก็คือการเก็บ event ที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับ ซึ่งแต่ละอีเวนต์นั้นก็จะเก็บว่าณเวลาที่เท่านี้จะมีเหตุการณ์การลดค่า เอ็ม พี ของ Mana Stone ก้อนใดอะไรบ้างนะครับ สำหรับสิ่งที่สำคัญสำหรับโจทย์ข้อนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Mana Stone แต่ละก้อนนะครับ สามารถให้ค่า เอ็ม พี ได้สูงสุดก็คือ สองพัน ล้านนะครับ ซึ่ง สองพัน ล้านนะครับ ก็เกือบจะเป็นค่า maximum ของ integer ปกติแล้วนะครับ ก็ควรจะใช้ long long int ในการเก็บค่า เอ็ม พี ของ Stella ทั้งหมดนะครับ ก็เรามาเริ่มต้นดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตัวอย่างอันนี้ก็มาจากตัวอย่างแรกในโจทย์เลยนะครับ เริ่มต้นที่เวลาหน่วยแรกนะครับสำหรับ Input บรรทัดแรกนะครับ ก็จะเป็น ซี เอ็น หนึ่งร้อย ซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ Stella เก็บ normal mana stone ซึ่งให้ค่า เอ็ม พี ร้อย หน่วยมานะครับ ซึ่งเราก็จะใส่ normal mana stone ที่ให้ค่า เอ็ม พี ร้อย หน่วยลงไปใน mana stone heap นะครับณเวลาหน่วยถัดไปซึ่งก็คือเวลาหน่วยที่ สอง นะครับ บรรทัดที่ สอง ก็จะเขียนว่า ซี อาร์ ห้าสิบแปด กับ สอง ซึ่งก็คือ Stella เก็บ Radioactive Mana Stone ซึ่งมีค่าครึ่งชีวิต สอง หน่วย และให้ค่า เอ็ม พี ตอนแรก ห้าสิบแปด หน่วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำสำหรับ Radioactive Mana Stone นะครับ ก็คือการใส่ Mana Stone เข้าไปใน Mana Stone Heap ตามปกติ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมสำหรับ Radioactive Mana Stone นะครับ ก็คือการใส่ Event ไปใน Event Queue นะครับ ซึ่งเราจะใส่ไปว่าณเวลาถัดจาก เวลานี้ไป สอง หน่วย ซึ่งก็คือเวลาหน่วยที่ สี่ ก็จะเกิดเหตุการณ์การลดค่าครึ่งชีวิต Radioactive Mana Stone ก้อนที่เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ไปนะครับ ณ เวลาหน่วยที่ สาม นะครับ Stella ก็ได้ทำการใช้ Mana Stone ไปนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูว่า Mana Stone ก้อนไหนที่ให้ค่า เอ็ม พี สูงสุดณขณะนี้นะครับ ซึ่งก็คือ normal Mana Stone ที่ให้ เอ็ม พี ร้อย หน่วยนะครับ เราก็จะนำ Mana Stone ก้อนนั้นออกจาก heap ไปนะครับ จากนั้นเราก็นำค่า เอ็ม พี ของ Mana Stone ก้อนนั้นไปรวมกับ เอ็ม พี รวมของ Stella นะครับ มาถึงเวลาหน่วยที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งตามโจทย์กำหนดไว้ว่าเหตุการณ์การลดครึ่งชีวิตของ Mana Stone นะครับ จะต้องเกิดขึ้นก่อนการกระทำของ Stella เสมอนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่ Stella จะได้ใช้ Mana Stone นะครับ Mana Stone ก้อนที่เป็น Radioactive Mana Stone ที่ให้ค่า เอ็ม พี ห้าสิบแปด หน่วยในตอนแรกนะครับ ก็จะถูกลดลงเหลือ ยี่สิบเก้า หน่วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Stella ก็จะได้ใช้ Mana Stone ก้อนนั้นไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือการ pop Mana Stone ก้อนนั้นออกจาก heap ไปนะครับ แล้วก็นำ เอ็ม พี ที่ได้จาก Mana Stone ก้อนนั้นไปรวมกับ เอ็ม พี ที่ Stella มีอยู่ขณะนี้นะครับ มาถึงเวลาหน่วยสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเวลาหน่วยที่ ห้า Stella ก็ได้เก็บ Radioactive Mana Stone ที่มีค่าครึ่งชีวิต หนึ่ง หน่วยและให้ค่า เอ็ม พี หนึ่ง หน่วยนะครับ ซึ่งเราก็จะ put ไปบน heap และบน Event Queue เหมือนเดิมนะครับ เมื่อจบการกระทำของ Stella ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่า Stella มี เอ็ม พี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาดูว่าตอนนี้ Stella มี Mana Stone เหลืออยู่กี่ก้อนนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีการนับเอาจาก Priority Queue นะครับ สำหรับการเฉลยข้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ